สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม InDesign นะคะ ในการทำ Digital Publishing นะคะ ที่จะใช้ใน iPad iPhone แล้วก็ Android ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการทำ กดปุ่มสีตรงนี้นะคะ แล้ว หูฟังตรงนี้จะเปลี่ยน ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลย หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ให้กดไปที่ Document ค่ะ เลือก Intent เป็น Digital Publishing Page Size นะคะ คือ iPad แล้วก็ แนวกระดาษที่เราจะทำวันนี้นะคะ หน้ากระดาษตั้งค่าไว้คือแนวนอนนะคะ Margin นะคะ คือกรอบการกำหนดงานที่เราจะทำวันนี้คือ ห้ามิลลิเมตร กดโอเค การทำ Digital Publishing นะคะ ทำได้ตั้งแต่ InDesign ซี เอส ห้า ขึ้นไปนะคะ เครื่องมือที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้ เราสามารถโหลดได้ค่ะ ตรงนี้จากการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ค่ะ ก่อนทำนะคะ เราก็มารู้จักกับเครื่องมือก่อนนะคะ เครื่องมือใน InDesign นะคะ จะ คล้ายๆกับ Photoshop กับ Illustrator นะคะ อันนี้คือ เครื่องมือ Selection ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Text ค่ะ เอาไว้เขียนข้อความ การเขียนข้อความใน InDesign นะคะ เราสามารถตีกรอบได้เลย แล้วก็ พิมพ์ได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องมือนี้นะคะ เป็นเครื่องมือสร้างเฟรมค่ะ แล้วเราก็มากดเครื่องมือด้านซ้ายมือนี่นะคะ คลิกไป สร้างเฟรมขึ้นมาค่ะ ในการกำหนดงานวันนี้ ตรงนี้นะคะ สามารถขยายได้นะคะ แล้วก็ย่อได้ จากนั้นนะคะ เราก็มาดูเครื่องมือด้านขวามือนะคะ ที่คำว่า Object State นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองอัน คลิกเข้าไปนะคะ ก็มากดเพิ่ม State โดยการกดที่สี่เหลี่ยม ที่คล้ายกระดาษนี่นะคะ คลิกเข้าไป เปลี่ยนเป็น สอง สาม สี่ ห้า การเพิ่ม stage ตรงนี้นะคะ จะสัมพันธ์กับการสร้างปุ่มของเราในวันนี้ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาเลือกรูปกันนะคะ Place in InDesign ค่ะ ดับเบิลคลิกที่ภาพนะคะ เราจะเห็น กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลนะคะ ให้เรากด Shift นะคะ โดยทำการย่อภาพ การกด Shift จะทำให้ภาพของเราได้สเกลที่สมบูรณ์นะคะ ไม่บิดเพี้ยนนะคะ คลิกที่ stage นะคะ แล้วก็เลือกภาพขึ้นมาได้เลย stage ต่อมานะคะ อย่าลืมทำการกด Shift ทุกครั้งในในการย่อขยายภาพเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ stage ครบ ห้า stage แล้ว ใส่ภาพครบ ห้า stage แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาสร้างปุ่มกันนะคะ คลิกสี่เหลี่ยมด้านขวามือเนี่ยนะคะ การสร้างสี่เหลี่ยมใน InDesign นะคะ ถ้าเรากดปุ่มลูกศรขึ้นลงนะคะ สี่เหลี่ยมจะอยู่ในลักษณะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดลูกศรซ้ายขวานะคะ สี่เหลี่ยมจะอยู่ในแนวตั้งแบบนี้ ค่ะ อย่าลืมกดชิปนะคะในการย่อ จากนั้นนะคะก็ทำการเลือกสีนะคะ คลิกที่สี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้แล้วก็เราจะดูสีก็ได้ หรือว่าจะเลือกสีจากตรงนี้ก็ได้นะคะ กดที่เครื่องมือ selection นะคะ เพื่อทำปุ่มต่อไป คลิกที่ขอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ กด Object State นะคะ กดที่ปุ่ม ก็ดูสี ค่ะ พอเราได้สีครบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำปุ่มโดยการกดคำว่า Buttons and Form นะคะ ที่อยู่ด้านขวามือค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ เลือกปุ่มแรกนี้เลยนะคะ กดคำว่า Action ที่มีเครื่องหมายบวกค่ะ ก็เลือกคำว่า Go to State นะคะ State ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น State แรกนะคะ ให้ตรงกับภาพ ให้ตรงกับสีนะคะ อันต่อมาเราก็ทำเช่นเดียวกัน Action ค่ะ Go to State State ที่สองค่ะ อันที่สามก็ Action Go to State State ที่สาม Action Go to State State ที่สี่ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ Action Go to State State ที่ห้า จากนั้นเราจะมา Preview กัน โดยการกดคำว่า Folio Overlay นะคะ คลิกที่ Preview เลือก Preview on Desktop ก็ลองกดดูค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ กับการใช้ InDesign นะคะ ในการเปลี่ยนปุ่มสีหูฟังแบบนี้นะคะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับแบบอื่นได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ